بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ก็ต้องเชิญชวนพี่น้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณกันทุกวันทุกลมหายใจนะครับผมรับสลามพี่น้องส่งสลามพี่น้องส่งดูอาให้กับพี่น้องถามนิดนึงพี่น้องคำนี้ไม่ได้ถามนานแล้ว พี่น้องเบื่อหน่ายกันบ้างแล้วยังนะครับเช้ามาละหมาดเสร็จมาเปิดดูส่งสลามรับสลามส่งดูอารับดูอาเบื่อไหมครับพี่น้องถ้าเบื่อนะครับก็แนะนำมาได้ว่าจะให้ผมเปลี่ยนแปลงรูปแบบอย่างไร แต่ถ้าคิดว่ายังไม่เบื่อลักษณะคลิปสั้นห้านาทีหกนาทีนะครับดีอยู่แล้วนะครับพี่น้องก็ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา พี่น้องครับก็ทำดีแล้วครับมีพี่น้องหลายคนโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาแล้วก็บอกดีใจที่ผมได้เอาความเหมือนที่แตกต่างในหลักการอิสลามนั้นนะครับมาเปรียบเทียบให้เกิดแง่คิดให้เกิดมุมมองนะครับการมองเพื่อที่จะแยกแยะระหว่างความจริงกับความเท็จความผิดกับความถูกออกจากกัน พอมีข้อข้อข้อแนะนำอย่างนั้นมีแสดงความคิดเห็นก็รู้สึกดีใจนะครับพี่น้องที่เราได้ทำให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของศาสนาเพราะผมถือว่านี่เป็นยาริยะห์ที่ผมจะได้รับและพี่น้องเองกดไลค์กดแชร์ส่งกันออกไปมันก็จะเป็นยาริยะห์สำหรับพี่น้องเรื่องไหนที่พี่น้องรู้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาจะรู้นะครับก็ส่งกันต่อไปหัวข้อวันนี้ก็ต่อเนื่องครับจากหัวข้อเมื่อวานนะฮะประหยัดกับขี้เหนียวใจบุญกับฟุ่มเฟือยวันนี้แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง กับแข็งกร้าวต่างกันโดยสิ้นเชิง แข็งแกร่งคือหลักหลักการอิสลามนะครับอิสลามเนี่ยส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดร่างกายที่แข็งแกร่งหัวใจที่มั่นคงและแข็งแกร่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับท่านเองก็ออกกำลังกายนะครับท่านเองก็มีการเอ่อออกกำลังกายมีการต่อสู้เล่นมวยปั้มอะไรต่ออะไรนะครับท่านเองทำอย่างนั้นซอฮาบะห์ทุกคนก็ทำอย่างนั้น นะครับเพราะความแข็งแกร่งเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งเฉพาะหัวใจแต่เพียงอย่างเดียวความแข็งแกร่งของหัวใจก็คือการที่เราประกอบอามัลอิบาดัตละหมาดนะครับขอดุอาเพื่อให้จิตใจของเรานั้นมั่นคงแล้วก็แข็งแกร่งแต่ในขณะที่ร่างหัวใจแข็งแกร่งแต่ร่างกายอ่อนแอพี่น้องมุสลิมอย่างนั้นไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมุสลิมเนี่ยเขาถึงบอกให้ทานอาหารฮาลาลแล้วต้องตอยิบด้วยไม่ใช่ฮาลาลอย่างเดียวนะครับต้องอนุมัติในสิ่งที่มันเป็นของดีด้วยของไม่ดีก็อย่าไปบริโภคเพื่อที่จะไปบำรุงร่างกาย จากนั้นก็ต้องมีการออกกำลังกายนะครับบ้างตามความเหมาะสมตามวัยอย่างวัยอย่างผมเนี่ยหรือพี่น้องหลายคนก็เดินฮะหนุ่มลงไปหน่อยเล็กลงไปก็วิ่งนะครับมีการไปแข่งขันบ้างอะไรเรื่องเที่ยวเตรเพื่อที่จะได้พักผ่อนแล้วก็ละหมาดเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับหัวใจนี่คือความแข็งแกร่ง ซึ่งมันตรงกันข้ามมันคนละอย่างกับแข็งกร้าวซึ่งเราเข้าใจผิด เมื่อร่างกายแข็งแกร่งประกอบอามัลอิบาดัตช่วยเหลือคนเอาความแข็งแกร่งของร่างกายไปช่วยคนช่วยเหลือคนอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผลบุญมหาศาล คนที่ดีที่สุดในสายตาในทัศนะของอัลลอฮ์หลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือการช่วยเหลือนะครับผู้อื่นส่วนแข็งกร้าวนี้ไม่ใช่ผลบุญเป็นผลบาปเพราะความแข็งกร้าวนั้นคือความก้าวร้าว นะครับตัวเองอาจจะอ่อนแอแต่หัวใจนั้นสกปรกหัวใจนั้นไม่ดีเห็นอะไรก็ เรียกว่าเห็นเด็กก็ดุเด็กเห็นเด็กกำพร้าก็ตะเพิดเห็นใครไม่พอใจก็ด่าทอนะครับมีปัญหาเพื่อนบ้านจอดรถก็ทะเลาะกันเขาเรียกหัวใจแข็งกร้าวแสดงความก้าวร้าวในตัวเรานั้นออกไป นี่แหละครับเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันเราแข็งแกร่งนะแต่เรามีจิตใจที่ดีกับเพื่อนบ้านช่วยเหลือแต่ในขณะที่แข็งกร้าวเอะอะมะเทิงหาเรื่องชาวบ้านแต่สู้ใครไม่ได้หรอกครับนะเอาเสียงดังเข้าว่าอะไรเข้าว่าเพราะนั้นสองอย่างนี้ตรงกันข้ามเป็นความเหมือนนะฮะแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาตรงกันข้ามไอ้นี่มีเพื่อนมีฝูงร่างกายดีไม่ต้องเสียเงินไอ้นี่เพื่อนบ้านก็ไม่เอาร่างกายก็แย่นะครับเพราะฉะนั้นเอาสองอย่างนี้มาเปรียบเทียบแล้ววัดตัวเราประเมินตัวเราถ้าเราเป็นคนแข็งกร้าวหยุดซะถ้าเราเป็นคนแข็งแกร่งเอาความแข็งแกร่งของร่างกายสร้างความแข็งแกร่งให้หัวใจด้วยการประกอบอามัลอิบาดัตแล้วจากนั้นช่วยเหลือเพื่อผู้อื่นเพื่อที่เราจะได้เป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อให้คนที่เรารักนั้นได้เข้าใจความหมายต่างๆเหล่านี้วันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์